สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาจับปูเหมือนเดิมครับผม EP 3 แล้วนะครับ ครับวันนี้มากับพานสมเช่นเคยครับผม เหยื่อของเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
มีโครงไก่ครับ เอาตากแดดเลยนะครับ แล้วก็หัวปลาทูเค็มครับ3 หัวครับ
มาถึงห้วยแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ตัวละโถโถโถเจอแล้วครับหนึ่งตัว เขามาเห็นนี่ไงมาเห็นเนี่ย นี่
เนี่ยหูจะเนี่ยมันสอบ
ปืดเลยปืดเลย
ลงมาลง
แค่นั้น
ได้แล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ได้แล้วหนึ่งตัวยังไม่ได้ทานใส่เยอะเลย
โอ้พี่น้องครับเจอเต่าครับผม ไหนฮะมีเลขหรือเปล่า ดูเต่านะครับ
นี่ครับ
เจอเต่าหนึ่งตัวครับผม
จะไปปล่อยครับ
เราไม่เอานะครับ
เอาไปปล่อยที่ดีกว่าน้ำดีๆครับ
เดี๋ยวเราไปปล่อยข้างบนนะครับ
โอ้นี่
เจอปูอีกหนึ่งตัวครับอยู่ในก้อนหินนะครับ ตลอดปื้ดเหรอ ตัวใหญ่เหรอ เพละเพละอุ้ยเรียบร้อย อุ้ยเจออีกตัวครับ โอ้ได้3 แต้มแล้วครับพี่น้อง แค่ใส่เหยื่อนะครับ นี่ฮะตัวเบอร์เริ่มเลยครับ เหยื่อปลาทูครับ หัวปลาทูนะครับ ทางค่อนข้างลำบากครับ มันเป็นห้วยนะครับ ใส่น้ำเท่กะ นี่เหรอ
เมื่อก่อนมันน้ำมันเยอะครับตอนนี้น้ำมันลด
ต้องใส่น้ำนิ่งๆเนาะเนี่ยโอ้เนี่ยกลางเดี๋ยวมันถึงมานี่
มีการจุด
พานสมเจอปูครับอยู่ใต้ก้อนหินนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า เนี่ย
ใส่
เจออีกตัวแล้วครับปูเห็นไหมฮะ เรียบร้อยอุ้ย ไม่ได้ครับ
ดีๆบอกจริง
เจอปูอีกแล้วครับ
โอ้ ไม่
ได้หรอ
นะ แม่ ไม่เร็วหน่อย
เอาก้อนหินทับไปนะ เจอปูอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับพี่น้องบอลยักษ์นะครับ ต้นเบอเริ่มนะครับ บอลยักษ์ครับผม เจออีกแล้วครับปูตัวใหญ่ครับโอ้โหได้หรอได้หรอ ได้อะ
ได้เหรอ
ได้โอ้ เร็วไปเร็วเนาะ เออได้อยู่อะ รอตัวใหญ่เหรอ
แม่
เออ
อย่างนี้เขาเรียกตัวเมียนะครับ
ตัวเมียครับ
ดูว่าเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้แล้วเพศนะครับ
เจออีกแล้วครับปู โอ้ยังไม่ทันไรเลยครับเจออันนี้ตัวผู้นะครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ ตรงกลางมันตัวผู้นะครับ เอา ดูนะครับพี่น้องมันปูมันจะอาศัยอยู่ใต้ก้อนหินพวกนี้นะครับ ปูหินผานะครับ เจอเต่าอีกแล้วครับพี่น้อง น่าฟ้าสม โชว์เต่าหน่อย เจอเต่าอีกแล้วครับ
เราก็ไม่เอานะครับ เราเอาไปปล่อยครับ ปล่อย
ไปปล่อยตรงน้ำแร่นะครับ
คืนสู่ธรรมชาติครับ ถ้าอยู่นี่ไม่ปลอดภัยครับ
โอ้น่าจะไซส์เท่าๆกันเลยครับ ได้เต่า2ตัวแล้วครับ จะไปปล่อยนะครับผม ขนาดยังไม่ได้ดูเหยื่อได้ประมาณ20กว่าตัวแล้วครับผม ได้อีกแล้วครับผม เจอร่องรอยหมูป่าครับพี่น้อง นี่ฮะหมูป่ากินมันตั้งนะครับ โอ้ ดูครับหมูป่ากินมันตั้งริมสวนนะครับ นี่เห็นไหมครับ หมูร่องรอยหมูป่าครับผม มันได้กินวันสองวันนี้นะครับ จุดสุดท้ายของวันนี้ครับผม เดี๋ยวจะรอสัก เราจะรอประมาณสัก10 นาทีนะครับแล้วเราก็จะ ทยอยไปจับนะครับ ตอนนี้ก็มาพักที่ห้างสวนกันครับ สัก10 นาทีเราค่อยลงไปใหม่นะครับผม10 นาทีผ่านไปครับพี่น้องมาดูซิว่าเราจะเจอปูไหมครับ ต้องเตรียมถุงมือไว้นะครับไม่งั้นปูหนีบอีกครับ ต้องใส่ไว้นะครับรอบนี้2 รอบที่แล้วก็โดนหนักครับผม ไปแล้วฮะมันดูหมายแรกครับ
ไปใต้ถัง
หมายแรกจะได้ไหมฮะ โอ้เจอตัวครับผม เจอนะครับ1 แต้มครับผม ตัวผู้นะครับ หมายที่สองครับเจอแล้วครับ นี่ฮะ ตัวใหญ่นะครับ เรียบร้อย ตัวใหญ่ครับ เจอเต่าอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ฮะตัวเบ้อเริ่มเลยครับ โอ้ นี่ตัวใหญ่ครับ เต่าหรือเต่าปูรูครับเนี่ย ไม่ใช่เต่าปูรูนะครับ จะไปปล่อยที่ไหนนะฮะน้ำแร่ครับ จุดนี้ครับ ได้อีกหนึ่งตัวครับ โอ้ตรงนี้อีกสองตัวครับพี่น้อง สองตัวนะครับ สามตัวครับ โอ้ เพียบเลยครับ นี่ฮะ โอ้จุดนี้ได้สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวฮะ จุดนี้ได้สี่ตัวครับ โอ้ เยอะครับจุดนี้ จุดต่อไปครับโอ้โหเจอแล้วครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ จุดนี้ได้สองตัวครับอุ้ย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  นี่เห็นไหมฮะถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนี่เรียบร้อยเลยครับ ผ่านศพก็ได้ครับนู่นตัวนะครับ โอ้มันลากมานี่นะครับพี่น้อง นะฮะ หูลากเข้ารูแล้วครับ โอ้จุดนี้มาแล้วครับพี่น้อง นี่นะฮะ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับ มาดูจุดนี้ครับโอ้ยสองตัวครับ สองตัวครับพี่น้อง สองตัวแล้วครับจุดนี้
ปล่อยเยอะ ตอนนี้
ไปกันต่อครับ โอ้ยจุดนี้ก็มีครับ2ตัวครับ2ตัวอยู่นี่1ตัวนะครับ เห็นไหมหลบอยู่ก้อนหินครับ นี่ ต้องดูรอบๆด้วยนะครับ เจอแล้วครับ1ตัว1ตัว1ตัวแล้ว โอ้ยตรงนี้อีก1ตัวครับ เห็นไหมฮะ กำลังกินเหยื่อเลย เห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้อีกตัวนะครับ หลบซ่อนหลบซ่อนเหรอเอ้ยหลบซ่อนเหรอ เป็น3ตัวครับตรงนี้
มาเยอะ
นี่ครับเหยื่อตรงนี้นะฮะ จุดนี้เจอตัว1ตัวครับ การสมเจอนะครับ เรียบร้อยเข้าก้อนหินแล้วครับ เฮ้ยอยู่นี่อีก1ตัวครับ เฮ้ยอยู่นี่อีกตัวครับ เป็น2ตัวนะครับเนี่ยจุดนี้นะครับ ตรงนี้อีก1ตัวครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ จุดนี้ได้3ตัวครับ โอ้มันจริงๆครับพี่น้อง จุดนี้เรายังไม่เอานะครับเห็นไหมฮะเป็นลูกมันนะครับตัวจิ๋วหลิวนะครับ นี่1ตัวนะครับ แล้วเหมือนจะตรงนี้อีก1ตัวนะครับ จุดนี้ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับแต่เจอ1ตัวครับอุ้ย เรียบร้อย ไม่ได้ใส่เหยื่อก็เจอตัวครับ ค่อยๆส่องไปครับ ตรงนี้ตัวใหญ่เลยครับผม มาจุดนี้หนึ่งตัวครับ กำลังคาบเหยื่อเลยนะครับ มากันที่จุดนี้ครับ อีกตัวจะเข้ารูแล้วครับ โอ้จุดนี้ได้2ตัวครับ นะฮะ ทางกันต่อครับ จุดนี้ไม่ได้ครับผม ไม่มาไม่มีสักตัวครับน้ำน่าจะเชี่ยวครับผม
5 ชั่วโมง
มาอีกที่ครับ1ตัวครับ กำลังจะกินเหยื่อเลยนะครับ เรียบร้อยครับจุดนี้ครับ ปั๊บ หนึ่งตัวครับ เอ้าจุดนี้เหยื่อมาอยู่นี่ฮะ ฮะ ผมมีว่ะจุดนี้ไม่มีครับจุดนี้ เหยื่อมันจะไหลมานี่แล้วครับ
ดึง
จุดนี้ฮะได้หนึ่งตัวครับจ้าเอ๋ มาดูเหยื่อปลาทูครับ ดูว่าจะได้ไหมฮะ2ตัวครับผม นี่หนึ่งตัวตรงนี้ อีกตัวครับ เหยื่อหัวปลาทูนะครับ หัวปลาทูได้2ตัวครับผม มาดูจุดสุดท้ายครับว่าจะได้ไหม โอ้มีครับ มีครับพี่น้องหนึ่งตัว
นี่ตัว นี่
โอ้ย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 
ฮัลโหล
จุดสุดท้ายได้2ตัวครับ
โอ้มาได้
อ้าวไม่ได้ครับ
เดินมา
เดี๋ยว จุดสุดท้ายมี2ตัวได้มา1ตัวครับ สรุปผลงานเมื่อคืนนี้ครับ